ครับที่นี่คือ ด่านพรมแดนนะครับ ไทยเมียนมานะฮะที่อำเภอแม่สาย อำเภอท่าขี้เหล็กเมียนมานะครับ วันนี้ผมพาท่านมาเดิน ชม สภาพ ตลาดสายลมจอยนะครับที่แม่สายนะฮะที่ถูกน้ำท่วมไป ข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศนั่นนะครับ ก็วันนี้เรามาดู สภาวะหลังน้ำท่วมนะครับ ว่าตลาดของเปิ้นเป็นจะได้นะครับ ผมจะเดินมาทางนี้นะครับ
ไม่ขั้นอัน
คือตอนนี้นี่ กาดสายลมจอยนะครับก็เริ่มเข้าสู่โหมด ภาวะปกติแล้วนะครับ หลังจากที่โดนพิษสงของ พายุมู่หลานนะฮะ เล่นงาน จนเสียหาย บอบช้ำกันไปตามๆกันนะครับสำหรับผู้ประกอบการ พ่อค้าแม่ค้านะฮะ สายลมจอยแห่งนี้นะครับ พาท่านมาเดินชม สภาวะหลังน้ำท่วมกันสักน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เปิ่นก็ได้ทำความสะอาดอย่างกันไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แต่ว่า ด่าน ชายแดนตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับ ยังบ่ให้คนผ่านไปผ่านมากันเตือ นะฮะ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของแม่สายแล้วมาแล้วก็ต้องอุดหนุน เอาลัดนะครับเนาะ คั่วสดๆอุ่นๆร้อนๆ เอาลองไปดู ตลาดสายลมจอยกันสักหน่อย หลังจากน้ำท่วมแล้ว เข้าสู่ภาวะปกติแล้วเนี่ย เป็นจะได้พ้องนะครับ ตรงนี้นะฮะ ลำน้ำแม่สายนะฮะจะทะลักท่วม บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณต่ำ พื้นที่ต่ำนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเมกาเปิ่นกันเริ่มขายของแล้วนะครับ ก็ขายราคาถูกนะ แล้วก็ผู้คนก็เริ่มมาเดินกัน หาซื้อข้าวของ เครื่องใจเสื้อผ้า ตอนนี้ภาวะก็ตลาดตรงนี้ก็ได้ถูก ทำความสะอาด ไปกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมเมกากลับเข้าสู่โหมดปกติแล้วครับเนาะ เริ่มทำมาหากินทำมาค้าขายกันต่อ ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นไป นะ ก็เดินลงไปนี่รู้สึกว่าจะเป็นที่ลุ่มนะครับ ติดกับลำน้ำแม่สาย ขั้น กึ่งกลางระหว่าง พรมแดนไทยกับพรมแดนเมียนมานะ ตรงนี้ก็คือตลาดสายลมจอยนั่นเองนะครับ ที่โด่งดังไปทั่วประเทศนะ ข่าวสื่อทุกช่อง ก็เข้ามาทำข่าวน้ำท่วมที่นี่กัน นะครับ ตลาดสายลมจอย เดี๋ยวสักกำผมจะพาท่านเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอดูเดินดูรอบๆก่อนนะฮะ เรามาดูสินค้าที่ถูกน้ำท่วมที่มันวางขาย ราคาต่ำนะครับ ราคาถูกๆนะ
เลขเข้ามาเลขเข้ามา
อันนี้ก็เป็นไวน์นะครับเนาะ 3 ขวด 100 บาท
เป็นฟูมูลค่ะพี่เป็นขวดเล็กขนาดนี้ค่ะ
อ๋อครับ
อย่างนี้ขวดละ100 บาทค่ะขวดใหญ่ค่ะ
อ๋อครับครับ
100 บาทค่ะ มีหลายราคาค่ะพี่
อ๋อ
ไม่มีราคาเดียวค่ะ มีหลายราคาค่ะ
<laughs> ครับ เป็นไวน์ล่ะ
เจ้าชิมได้นะคะชิมฟรีค่ะพี่
อ๋อครับเดี๋ยวครับ อันนี้เป็นอย่างกองบลูทูธเนี่ย
ผ้าห่มโดนน้ำจ้าน้ำท่วมค่ะ
อ๋อนี่ผ้าห่มโดนน้ำแล้วล่ะ
จ้าลดราคากระหน่ำเลยค่ะ
ครับ ผืนจะขายผืนเท่าไดครับ
150 บาทครับ
150 บาททุกตัวทุกผืนเลยล่ะ
ครับผม
อันนี้คือสภาพน้ำท่วม ติดน้ำสายเลยนะตรงด้านนี้นะ ไหลไปต้นน้ำก็มีก้า
มีค่ะ เก็บไม่ทันค่ะ
<laughs> เก็บไม่ทันใช่ไหม
น้ำขึ้นเยอะกว่าค่ะ
โอ้นี่ไงฮะน้ำลำน้ำแม่สายอยู่ด้านหลังนี่นะครับ
ใช่ค่ะน้ำในสายอยู่ตั้งหลังนะคะ
โอ้มาแบบ
ขึ้นมาจากน้ำในสายจ้า
มันมากี่โมง
อันนี้ไม่รู้อะค่ะพอดีมันมาเที่ยงๆแล้วก็มันก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ
มาเที่ยงแหละครับ เพื่อนเรื่อยๆครับ
ขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นหนักกว่าเดิมค่ะ
มันค่อยๆขึ้นใช่ไหมไม่ใช่มาทีเดียวใช่ไหม
ใช่ค่อยๆขึ้นค่ะค่อยๆขึ้นแล้วก็น้ำก็ไหลๆลงมาค่ะ
แล้วเราไม่เก็บเหรอตอนมันเริ่มขึ้น
ก็เก็บอันที่เก็บก็เก็บอันที่ไม่เก็บ
เก็บก็พี่เราก็ปกติเก็บไว้ขนาดนั้นแหละมันก็ขึ้นกว่าเยอะพี่ขึ้นกว่า
ไม่ทันก็ไม่ทันแล้วอะค่ะ ค่ะมันก็ล้นทุกร้าน
อ๋อ
ไม่เคยขึ้นแบบนี้50
เนาะ
ปีไม่เคยขึ้นเลย
150ค่ะ
อันนี้เป็นหมายความว่า50 ปีที่ผ่านมานี่มันเคยท่วมขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เคยท่วมขนาดนี้อันนี้มัน
พอท่วมปุ๊บเก็บของหมดตังเลยนี่
ใช่
อันนี้คือสภาพ
เก็บของไม่ทันแล้วอะค่ะ
ของที่ถูกน้ำท่วมนะฮะ
150 บาทครับผม
เพิ่นก็เลยเอามาขายแบบราคาถูกนะฮะลด
คู่ก็250 ครับ
ผ้าห่มนาโนนะฮะลดเหลือผืนละ
ใช่ครับผ้าห่ม
150นะฮะ
ปกติขาย300 300อ่ะ
ป
150 บาท
กติขาย300 400นะฮะแต่วันนี้เนี่ย มาที่นี่นะซื้อถูกไปเลยผ้าห่มนาโน150 บาท
กี่คนคะ อันนี้ 150 ค่ะ ตัวไหล
ต้องเอาไปซักใหม่เนาะ
ค่ะ ที่จริงอันนี้มัน
ซักนี่อันใหม่หมดเลยพี่ มันแค่อันนี้โดนน้ำสะอาดมาได้
มันยังเปียกๆอยู่นะเนาะ
เปียกอยู่พี่ เปียกก็ได้ราคานี้ครับ ถ้าไม่เปียกก็พี่ 300 350
โอ้ นะครับ ก็เอาไปตากแหมกำที่บ้าน
คนที่เอาไปใช้ใช้ได้เลย มันไม่มีปัญหา
เอาไปใช้ได้เลย การนี้สำหรับปัญหาของพี่น้องผู้ประกอบการร้านค้านะฮะ ที่ประสบภัยจาก วานะ อุทกภัย พายุมู่หลานที่ผ่านมานี่นะ ช่วงนี้มาที่นี่เลยนะ ติดกับสะพาน ใต้สะพานนะฮะ ก็มาซื้อของได้เลยนะ
สีเดียวกันเลย
ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำแม่สายนะ ที่น้ำทะลักท่วมกาดสายลมจอยแห่งนี้นะครับ
เออ เอาทีนี้ก็สวยอยู่เนี่ย ไม่รู้ด้วยเลย
ครับ ผืนละ 150 ผ้าห่มไหม <laughs> 50 บาทซื้อกันมาเนาะ ผมอยู่ตรงบริเวณร้านอาหารริมน้ำนะ สวนอาหารริมน้ำ อ่ะ เข้าไปดูในตลาดสายลมจอยสักหน่อย ว่าสภาพหลังน้ำท่วมนี่จะเป็นจะใดพ่องนะฮะ ผมคิดว่าขณะนี้ทุกอย่างทุกสิ่งก็เริ่มเข้าสู่โหมดภาวะปกติแล้วนะฮะ พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการก็เริ่มวางของขายกันแล้ว ผู้คนก็เริ่มมาแอ่วมาจับจ่ายซื้อของกันนะครับ บางส่วนก็จะเป็นผ้าห่มที่ถูกน้ำท่วมนะฮะ ถูกน้ำท่วมก็เอามาขายในราคาถูกนะฮะ เสื้อผ้าราคาถูก อันนี้ตัวละ 50 บาท
50 50 50 50
50 บาทนะครับ
50
ครับ
อันเดียวนี่สองตัว 150
ก็เริ่มคึกคักกันแล้วนะครับเนาะ ที่คึกคักเนี่ยเพราะว่าบางส่วนนี่มาดูของราคาถูกนะครับ ที่ถูกน้ำท่วม ที่เปิ้นเอามาขายในราคาถูกนะครับ ถูกขนาดไหนลองมาดูกันแล้วกันนะฮะ 50 80 100ราคาบน
มันตั้งสต็อกแบบนั้นเดี๋ยวมาลดราคาน่ะ
มาลดราคามันข้างสต็อกของน้ำท่วมห้องนะครับ50 บาท 80 บาท 100มาดูนี่10 บาท
เยอะกว่า30ไม่มีแล้วอาจารย์
10 บาท อันนี้ตัวละ30 2 ตัว 50เอาเป็นเสื้อผ้า เอามาขายราคาถูกนะ รู้สึกตลาดตรงนี้จะคึกคักกว่า ตรงเข้าทางเข้าวัดพระธาตุดอยเวานะฮะ เพราะว่า ตรงนี้คือตลาดสายลมจอยเนาะ ผู้คนก็มาซื้อเสื้อผ้าที่มันราคาถูก ของ ที่ถูกน้ำท่วมเอามาขายเลยหลัง ขายถูกๆ ก็คึกคักพอสมควรนะ ผู้คนก็ มาจับจ่ายซื้อของที่มันราคาถูกๆหลังน้ำท่วมนะครับ
เฮ้ยเธอโอเคจะไปเธอลองดูคนที่ไทยเขาออกมาได้หรือยัง ไม่ใช่ไงเขากินกันอยู่เขาเจอไปไง
หมวกกันน็อก150
มือธรรมดาก็มีเจ้านี่50 บาท
มี20 บาทก็มี
100 200เจ้า
มี50 บาทถุงมือนะ200 100นะครับ50 บาท เป็นถุงมือ
50 บาทเจ้า พี่ใส่เจ้า
ถุงมือใส่อย่างนี้ ขับรถกัน
พี่ใส่ขับรถใส่ได้ทุกอย่าง
ไปได้ทุกอย่างล่ะ ปั่นจักรยาน อ๋อครับ อันนี้คือ50 บาท เอาเลยครับ มาซื้อถุงมือ เดี๋ยวตังค์บ่พอ เตะ เดี๋ยวมาเอาได้ก่อน เพราะแฟนอยู่พุ่นเดินอยู่พุ่น เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา ครับ ครับครับครับ อ๋อนี่คือตลาดสายลมจอยนะครับท่านครับ เสื้อผ้าก็ ถูกน้ำท่วมก็เอามาขายกันถูกๆนะครับ เปิ้นก็มาซื้อกันแต่เลยเสื้อผ้า ผ้าห่ม ราคาถูกๆน้ำท่วม อันนี้ผ้าห่มติดน้ำท่วมเหมือนกันนี่ ตลาดสายลมจอยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่ถูกน้ำท่วม โด่งดังไปทั่วประเทศนะครับสื่อทุกๆช่องก็มาทำข่าวทำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ผ้าห่มนะฮะเพราะว่ามันเปียกน้ำก็ขายถูกๆกัน120 บาท นะครับผืนละ120 บาท อันนี้ก็น้ำท่วมของบลึบทึบเทือด้วยนะฮะ ของพะเนินเทินทึกเนี่ย น้ำท่วมหมดเลย รองเท้า จาก390เหลือ100 เดียว รองเท้าละอ่อน นี่คือตลาดสายลมจอยครับที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ เริ่มเข้าสู่โหมดปกติแล้วนะ ได้ทำความสะอาดบริเวณ ร้านรวงต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ สะอาดสะอ้านนะฮะ กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะ แต่รู้สึกว่า จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับวันนี้นะ เพราะว่า ของน้ำท่วมถูกเอามา เลหลังขาย ขายถูกขายหาดกันเลย นะฮะ ก็ยุทธภูมิ นามวงศ์ครับ รายงาน ตลาดสายลมจอย อำเภอแม่สาย ชมชายแดน ไทยเมียนมานะครับ ที่ต้าขี้เหล็กนะครับ เดี๋ยวปะกันใหม่ครับ สวัสดีครับ